พี่น้องเขามาเบิ่งเบี้ยมังเล่นนางอ้น บัดเมื่อสิคอเพิ่นจักสิหาต้น เอามาปลูก อันนี้มักเล่นได้นี่ บ่แม่นมักเขือเครือ อันนี้มักเขือเล่นมักเขือเทศตัวนี้ เมื่อสิขุดเอาหาหาเบี้ย เบิ่งส่วนผักส่วนหย่อมเพิ่น ผักบุ้งเพิ่นกินกับตำบักหุ่งเนาะแซ่บเด้นี่ เขาก็สิปลูกคือกันผักบุ้งเมื่อไปก่อน เด้อ คุ้มมักเล่น <laughs> เพิ่นปลูกเห็นเห็ดคุ้มนะนี่เด้อเนาะของข่อยบ่ได้เฮ็ดแบบนี้นะ ข่อยเฮ็ดทมคูนขึ้นเทิงๆแล้วนะของข่อย เพิ่นเฮ็ดเป็นคุ้มเป็นคุ้ม ใบมะกรูด อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย ดมกัน ดูหดมันมันก็ได้กิน ดินนั่นหันบ่งามปานใดดอกดินนั่น ปลูกผักนี่ ผักซี่นี่ เออขอสิซื้อในหอมป้อมเมื่อวานนำ บัดคอยเมื่อก่อนผักหอมป้อมหน่อย ขอยซื้อผักหอมป้อมเมื่อวาน พันหน่อยยังแซ่บ คือสิแม่นไก่หย่องของเพิ่นเนาะนี่ ดูทางนี้พี่น้องข่อยก็อบตูดเป็ดเด้อพี่น้องเป็ดซื้อมาแต่มุกดาหารเฮาเด้อพี่น้อง ก็ขัวเป็ดแม่เงินจังหันสิบพัน ขั่วเนื้อเป็ด เพิ่นสิเฮ็ดเลือดแปลง
ลูกลูก
อืมสบายดีป้ามนนางลุงสบายดีไปแล้ว อืม ได้ยังมากิน
อ่ะมันอยากกินแล้วนะ สลีหอกาบคือสลีหอกาบ
ให้ป้ามนกินน้ำแหน่ อืมอันหนึ่งเอาอันหนึ่งป้ามนก็อยากคือกัน เฮ้อ
หอมได้รอบบาทนี่โว้ย
ไปเฮ็ดแม่ขัวอยู่หั่นเอาเดียวลูกละเอาอันเดียวป้าเอาอันเดียว
คือยัง
ป้าก็ไปกินหลายปีอยากลองซิมลองเบิ่งอืม มาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มามา
มากินบัดนี้ปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดพี่น้อง
ปิ้งเป็ดก้นน้อยมาปิ้งชูกินขอบมกขอบใจหลายๆ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ทอดเอาผัดเจียวเนื้อเกยนะซูกัน
เอาอย่างนี้นะ
แต่มอนก็กินเด้อพี่น้องเอ้ย
ปิ้ง
กินแล้วแหละแม่มอนก็ได้
มามามา
อากาศหนาวนี่มันมีแนวแก้เนาะ
มาวันนี้เนี่ยคนตายเมาเหล้าละ
แม่น บ่ได้มักกินเหล้า
อีตา อยู่กองลำเลียงตื่นมาเช้ามานอนตั้งหัวเข่าแข็งกระแด เมา
บอกกับประกาศหนาวอีกเนาะ
อะไรจ้ะ เมียเห็ดกิน ใส่ลูกปุ๊กพอมากินข้าวไปว่ะ
อ่าอ่าอ่าข้างกล้อง
เอามาแต่
ไปปลุกเลยอีแม่อีพ่อแข็งแล้วว่ะ ทหารกองลำเลียง
อันนี้อันนี้อันนี้
ตะเหิง
นี่กาย
เอาแม่เอา
อากาศหนาวเย็นแบบนี้เลยเพิ่นกินเหล้าเพิ่นมักกินเหล้าดอก เขานั่นนะ
คนกินเหล้ามิแต่นอนตายกูไล่ไปเออ มิแต่แบบนั้นแหละ
มันสะบั้นเด้เจ้ากินเหล้าเจ้าเมาแล้วมันสะบั้นนะมันนี่พาให้สอกตายเลย
เอ้ยมึงจำไม่พอดได้บ่อยู่บ่อกุ้งตะกี้มาแล้วก็นอนตายคือกัน กินเหล้า แซ่บมาตูดเป็ดนี่
อืมแซ่บนะ
มันนิ่ม ในท้องอันมาเมื่อหัวแล้ว มันก็ตูดน้อยใช่ไหม คอยซื้อนับตูดบักทำผ้ามือไปละ ตูดน้อยเนาะเจ้า
หกร้อยกว่าละ
แล้วก็บ้านเลย มันไม่บิน บินในกระเป๋า มันไม่พักมันเพิกเนาะ
ร้อยจากบาทก็แล้ว
มันจำไม่ได้ มันมีแบบช่องปากมันไม่หาบ่เห็น แทบช่องปากมันเป็นแบบมัน ตกไง เป็ดแบบโคน อากาศหนาวเย็นพี่น้องเอ้ย
ปีนี้เด้อสิหนาวกว่าปีกายเด้อ
เออ
อืมปี
พี่กายนี่บ่ค่อยหนาว
ปีกายมันหนาว ปีนี้หนาว
หนาวก็ไปยัดไฟดักไม่ได้เปิดแอร์ <laughs>
ค่าไฟข้อยก็สี่สิบไปพันเดือนปี
อืมข้าวไทยเจ้าชื่อว่าอ้างหมู่ทำไมเออ
ไม่ได้ ไม่ได้แพง
อยากอาย บ่ต้องอ้างหมู่
แต่ไฟเกลือนไป
อ้าวก็ได้น้ำ
เขาก็ต้องเสียแค่เท่านั้นเองถึกๆนะหกหาร้อยหกร้อยเดือน
ตัวแล้วได้น้ำเต็มอ่างแล้วก็เพื่อสิหมดน้ำอ่างก็พอแห้งบ่พอไปสิได้ได้มีแต่ปลูกมีแต่หดนั่นแหละ อันหดกับปลูกกับถ้าเบิ้ลแล้วก็เอาในบ่อหันหดบ่พอไปสิได้ได้หดนะ มันก็เลยบ่เปลือง บ่ได้เปลืองน้ำบ่ได้เปลืองหยัง เสื้อผ้าข่อยอยู่อาทิตย์หนึ่งเขาปั่นเทื่อนึงเครื่องข่อยอาทิตย์หนึ่งเต็มตะกร้าปั่นเทื่อนึง
มันบ่หลอนเหมือนน้ำเฮือนเจ้านะ
ใส่
มันเป็นฟอกขาวๆเนี่ย อาบเขาไปแล้วก็แหล่เขาโลดได้
ไปจ้ะเขาก็ซักมาอยู่ได้แล้วเขาเห็นว่าสิบ่นั่นบ่ขาวได้แล้ว
น้ำเฮือนนี่แม่ เหนียวเหนียว
อืม มันสะอาดอยู่
แหล่ปื้อๆโลดกูน่ะต้องบ่ถึงน้ำเฮือนละคอเป็นเขียว
มันฝืด มันน้ำคำ มันอนาน หินปูนลายแทน
อืม อืม
เปลี่ยนกงเตอร์ใหม่ว่ามันสิแพงก็แพงรุดกว่าเก่าโอ้ดีใจ ไปรุด
เขาเปลี่ยนให้บริเปลี่ยนเอง
เปลี่ยนหมดบ้านนั่นเลย
อืมเขาเปลี่ยนให้
ตั้งแต่ตั้งไฟฟ้ามาแล้วก็บ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อกงเตอร์นะมันหลายปีแล้ว เขาก็เลยเปลี่ยนออกตัวเก่าเอาตัวใหม่มาใส่ให้
เปลี่ยนเงินบอก
บ่เปลี่ยนเวลาเนี่ยพี่เชื่อเห็นยัง
ของหลับ
เออแนวรัดมาเปลี่ยนออก กงเตอร์เฮาบ่ได้เพบ่ได้หยัง
เออเออเอากินคำเดียวพนอนถิ่มอืมตัวเสียดายอืม กระดูกเด้นี่ช่วงกระดูก
ไม่เอาให้ลูก นี่
ตั้งแต่ตั้งเฮือนหลังนั้นจักปีสามสิบปีเลย กงเตอร์
ถ้าเบิ่งลูกกล้องเขาเดินอยู่บ่แม่
มีบ่น้ำอุ่นอยู่นะ เดี๋ยวมันจะตัดไปมันก็เห็นอยู่หานาที
อืม
กินน้ำอุ่นอย่ากินน้ำเย็น
มาแม่มากินปิ้งเป็ดนี่ลูก
ก็นั่นแหละ
ใส่เสื้อแขนยาวปะ
เอาขึ้นหนางอแบบนั้น
จัก กูก็จักคือกันมัน
ขนมเนี่ยจะหมักมันคือเว้นเอาไปเมียนนางลุง แม่จะซื้อให้
คิดจะมีใช้อะไรแบบนี้เขาเป็นนั่น หนางอ
เด็กน้อยนะ
บ่น่ารักนะ
คันอยู่น้ำน้ำพ่อน้ำแม่นั่นแบบนี้แหละ
บ่น่ารัก
คันอยู่น้ำผู้อื่นนี่โอ้ยยิ้มแย้มแจ่มใส อืมหัวเอิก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 
มันแล้วแต่คนแม่
อืม แบบอยากอ้อนแม่แบบอีหยังมันเป็นนิสัยแบบ
กูมองนะ
มันกับบางคนน่ะแหละผมผมบางคนอยู่กับพ่อกับแม่ยังดีใจยิ้มแย้มแจ่มใส
เนี่ยเรากินปิ้งเป็ดนี่ลูก
เห็นบ่ลูกเฮาบ่โตบ่เติน
ได้ชิ้น
มันนะ ไม่ได้สนใจนะ
เจ้าก็เบิ่งมันบ่เข้าผิดไปนัดยิ้มแย้มมือความมางามแท้
สบายดีปะลุงไหม
ยิ้มแน่หนานะ อืม ตายละ
เอานั่งลงให้แม่สีให้
มันบ่น่ารักรู้บ่ คนน่ารักน่ารักประเทศหนางอ
เอาอัน มันบ่ค่อยมีซีนได้ลูกมีแต่กระดูก
บ่ได้โทรหายาเนี่ยบ่โทรหน่อยเด้อ
เออเป็นอะไรยาเพิ่นบ่สบาย
โทรถามเราเด้อ น้ำฮ้อนเด้อลูกน้ำฮ้อนเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันฮ้อนเบิ่งอีแม่ให้มันเย็นก่อนนี่
แรงมันตุกก่อนข้าวกัน
เบิ่งเบิ่งแม่ให้มันอุ่นก่อนข้าวข้าวข้าวลูก
ผู้เฒ่าหนาวๆเลย เนาะแต่อีตนผู้เฒ่าเนาะยามหนาวแบบนี้ นอนห่มผ้าสั่นหิดอยู่ คือเฮาแต่ว่าธรรมดา หนาวอยู่กับธรรมดาบ่ได้หมายถึงว่าสิ
เข้าได้ลูก คนเข่าไปเอา
เฮามักอากาศเย็นอยู่แล้ว
กินมาเนี่ยคนเป็ด อะไร คนเป็ด
เป็นแนวไหน
นี่ก็หอม
ไปละ
มันเนี่ยเอายัดจะเต็มปากเลย
มันจะกิน จะกินยัง
โอ้ห้องก็บ่ที่หลายโพดดอกนะ
นี่เอ้ยลูกกินย่างเลยนะ
เฮ้ยมันบ่แม่นแนวกิน ทอดไข่ลูกชิ้นใช้ดอกเด้อค่ะ
นี่หวดนะลูก
ฮอทดอกก็ได้ลูก
ในหวดกองโต๊ะนะไปไปกินฮอทดอกไป
เอาฮอทดอกค่ะ
กระปูนี่บ่เห็นขัว
โอ้น้ำลุง
เอาเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนไปพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
มักกินแท้
เจ็ดหนึ่งเลยเจ็ดไป
เออสบายดี
อ่าโอเคบาย